ถ้าเสือติดคุก เสือจะยังเป็นพ่อของลูกอยู่ไหม
ต่อให้เสือไม่ใช่ผู้ชาย หรือว่า เสือไม่ได้อยู่ในฐานะสามีของข้าว หรือต่อไป เราไม่ได้อยู่ในฐานะคู่รัก แต่เป็นเพื่อนกันอะ เสือก็ยังจะเป็นพ่อของลูกข้าวนะ เพราะไม่มีอะไรสามารถลบเลือดเนื้อของเสือ ที่อยู่ในตัวลูกของเราได้หรอก
ข้าว
ถ้าเสือรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรอะเสือทำเลย ข้าวจะไม่ห้ามแล้ว พอข้าวรู้ว่า ต่อให้ข้าวแย่งของที่ไม่ใช่ของตัวเองมา ถึงข้าวได้มา มันก็ไม่มีทางมีความสุขอะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เสือจะมีข้าวกับลูกอยู่ข้างๆตลอดไปนะ
ข้าว พาเสือไปโรงพักที
ไม่เสือ แม่ไม่ให้เสือไปนะลูก
นี่ คุณแม่ได้ยินทั้งหมดที่เสือคุยกับข้าวแล้วเหรอครับ
ใช่ แม่ถึงไม่ให้เสือไปลูก
ทั้งทั้งที่คุณแม่รู้ความจริงว่าพี่หมูไม่ได้ผิด แต่คนที่ผิดเป็นเสือเหรอครับ
ใช่
ไม่ครับเสือจะไป ไปข้าว เราไปโรงพักให้อย่างเงี้ยแหละเสือไม่อาบน้ำแล้ว
ไม่ลูกเสือแม่ไม่ให้เสือไป ก็แม่บอกแล้วไงลูก เสือรู้ไหมว่าถ้าเสือไปพูดความจริงกับตำรวจเสือจะต้องเจออะไรบ้าง ชีวิตของเสือประวัติที่ดีของเสือมันจะต้องด่างพร้อยชื่อเสียงของเสือชื่อเสียงของแม่ คนอื่นเขาจะพูดถึงเสือว่ายังไงพูดถึงแม่ว่ายังไง
ทำไมคุณแม่ห่วงแต่ความรู้สึกของคนอื่นล่ะครับ แล้วคุณแม่ไม่ห่วงพี่หมูเหรอ ว่าพี่หมูจะรู้สึกยังไง
ทำไมแม่จะต้องไปห่วงมัน ในเมื่อมันไม่มีค่าอะไรเลยสำหรับแม่
แต่พี่หมูเป็นลูกคุณแม่นะครับ
แม่รู้ แม่ถึงบอกไง ว่าไม่ให้เสือไปพูดความจริงกับตำรวจ ถึงแม้ว่าเสือกับมันเป็นพี่น้องกัน แต่การที่เอาชีวิตของลูกที่มันไม่มีอนาคตไปแลกกับชีวิตของลูกที่มีอนาคต สำหรับแม่ แม่ว่ามันถูกต้องแล้ว
งั้นแปลว่าถ้าวันหนึ่ง เสือไม่มีอนาคต เสือติดคุก หรือเสือเปิดเผยตัวเองว่าเป็นเกย์ คุณแม่จะทำกับเสือเหมือนที่ทำกับพี่หมูป่ะครับ
เสือ นี่ทำไมเสือถึงกล้าพูดกับแม่อย่างนี้ฮะ ก่อนนี้เสือไม่เคยพูดกับแม่อย่างนี้เลย ตั้งแต่มีมันเข้ามาเสือก็เปลี่ยนไป นี่ไงแม่ถึงได้เกลียดมัน
คุณแม่คิดผิดเหรอครับ เพราะคนที่ทำให้เสือเป็นแบบนี้ไม่ใช่พี่หมู แต่เป็นคุณแม่
เสือ
เหมือนที่คุณแม่โทษลาบ ว่าลาบทำให้เสือเป็นเกย์ คุณแม่โทรไปบอกพ่อแม่ลาบ เพื่อให้ดึงลาบออกไปจากชีวิตของเสือ แต่ตอนนี้ลาบไม่อยู่แล้ว ก็ไม่ทำให้เสือเลิกชอบผู้ชายได้หรอกครับ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะเสือ
เพราะคนที่ทำให้เสือเป็นแบบนี้ได้ ก็คือคุณแม่
เสือ
คนที่ทำให้เสือเบื่อผู้หญิง รำคาญผู้หญิงเกลียดผู้หญิงก็คือคุณแม่
ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป ใช่หรือเปล่า ยังเฝ้าถามตัวเองอยู่ที่ทำทำอยู่ไม่รู้ เพื่ออะไร ก็เรามันแค่คน ที่ไม่ใช่ และจุดยืนฉันควร อยู่ตรงไหน ต่อให้พยายามกี่ครั้ง